กลับมาอีกแล้วครับผมกับคอมตู้ปลาแต่งเต็มสไตล์ร้าน adpok บอกเลยว่าสวยงาม clean clean เหมือนเดิมนะครับ แต่จุดแตกต่างของคอมตู้ปลาเครื่องนี้นี่ แรมคอมพิวเตอร์ สี่ แถวครับผม สามสิบสอง กิกช่วยให้การเปิดทำงานหลายหน้าต่างสลับหน้าจอไปมาได้อย่างลื่นไหล แถมเวลามองเข้าไปภายในเคสเนี่ยทำให้สีไฟดูสวยงามเคสดูเต็มมากยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญจะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ สายไฟ อาร์ จี บี วิ่งวิ่งแบบนี้นะครับโหนิยามคอมตู้ปลาแต่งเต็มของ adpok ต้อง มีไฟวิ่งนะนี่ครับมีทั้งสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดแล้วก็สายไฟเลี้ยงการ์ดจอบอกเลยว่าโอ้โห สวยงามสุดๆกันไปเลยครับพี่น้อง มาพร้อมกับชุดระบายความร้อนด้วยน้ำยอดนิยมของร้าน adpok ครับผม สาม ตอน สามารถปรับไฟได้อย่างอิสระแล้วก็ระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นราคาไม่แพง ส่วนการ์ดจอก็เป็นรุ่นยอดนิยม RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ สีขาวชมพูเข้ากันกับเคสคอมเครื่องนี้มากๆเลย ความแรงไม่ต้องพูดถึงสามารถเล่นเกมปรับสุดลื่นทุกเกม มีเทคโนโลยีใหม่อย่าง Frame Gen และ ดี แอล เอส เอส สาม ที่ช่วยให้ frame rate สูงเล่นเกมลื่นภาพสวยงามมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเมนบอร์ดก็เป็นเมนบอร์ด ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ M Pro อาร์ เอส นะครับ เป็นเมนบอร์ดรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ เป็นเมนบอร์ดเผื่อโต ใส่แรมได้ สี่ แถว ใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้ สอง ตัว รองรับ ซี พี ยู ที่กินไฟหนักๆ SSD เอ็ม ดอท ทู เราใช้เป็นความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ อยู่ภายใต้ซิงค์ระบายความร้อนนะครับ ช่วยให้การระบายความร้อน เอ็ม ดอท ทู ได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้การอ่านเขียนเสถียรมาก มาดูสเปคคอมอย่างละเอียดกันบ้างครับ ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เอฟ สิบ core สิบหก thread เร็วแรงสามารถเล่นเกมได้แทบทุกเกมนะครับ ซี พี ยู ไม่รัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในเรื่องของการตัดต่อเนี่ยก็ช่วยให้การตัดต่อได้เสร็จไวมากยิ่งขึ้น หรือว่าการเปิดทำงานประมวลผลหลายหน้าต่างพร้อมกันเนี่ยก็บอกเลยว่าหายห่วงครับ ไปปงเปิดบอร์ดได้หมดเลย หรือว่าจะเอาไปสตรีมก็พลังเหลือล้นครับผมใช้งานในอนาคตได้อีกยาวๆกับ ไอ ห้า รุ่นนี้เมนบอร์ดก็บอกไปแล้วเนาะกับ ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ M Pro อาร์ เอส เป็นบอร์ดที่คุ้มค่ามากๆครับ รุ่นนี้ adpok ใช้ประจำเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นกล่องการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ โอ้โห นอกจากการ์ดจอจะสวยแล้วกล่องยังทำมาได้สวยงามอีกด้วย ส่วนแรมคอมพิวเตอร์นะครับผมตอนนี้เจ้าหอมๆเนี่ยกำลังครอบครองอยู่นะครับ มี สอง กล่องนะครับ สีแดงก็คือแปดคูณสี่เลยนะครับ นี่ของทุกชิ้นเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับอ่าต่อมาครับต่อเนื่องเลยนี่ก็เป็น SSD ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเอง ส่วนนี้ก็เป็น power supply เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ เพียงพอต่อการจ่ายไฟให้สเปคคอม แล้วก็รองรับการอัปเกรดสเปค ในอนาคตที่กินไฟเพิ่มขึ้นอีกด้วย ในส่วนของโหมดไฟก็ปรับให้หลายโหมดเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโหมดที่ sync ไฟกับตัวโปรแกรมของ ASRock นะครับ แต่ถ้าอยากปรับโหมดไฟผ่านรีโมทหรือว่าอยากได้โหมดไฟของตัวเคสเนี่ยครับ ก็แค่กดปุ่มนี้ค้างไว้ สอง วินะครับ หนึ่ง สอง ปุ๊บ เห็นไหมก็จะเปลี่ยนเป็น ไฟของตัวเคสแล้วนะครับ วิธีการปรับก็กดตรงนี้เลยนะครับ ก็ปรับมันก็จะเปลี่ยนได้เรื่อยๆ แบบนี้ มีลูกเล่นหลากหลายโหมดนะครับกดค้างไว้อีกทีนึงปรับเข้าสู่โหมด ซอฟต์แวร์ครับผม นี่ ส่วนไฟวิ่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้หลากหลายโหมดเลย เดี๋ยวยังไง adpok จะมารีวิวให้ได้ดูกันนะครับ ถ้าใครสนใจอยากสั่งสายไฟแบบนี้ adpok ก็มีแยกจำหน่ายนะครับ แต่ก็อย่าลืมดูด้วยว่าเมนบอร์ดที่ใช้อยู่เนี่ยมันรองรับการ sync ไฟ อาร์ จี บี หรือเปล่า เอาละถ้าใครสนใจสั่งคอมตู้ปลาหรือว่าคอมสเปคอื่นๆหรือจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับ ลงเกมให้พร้อมเล่นเลย อย่างเครื่องนี้ลูกค้าก็ให้ลงเกมไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม Valorant Forza นะครับ แล้วก็ ลงโปรแกรมลง driver ครบทุกอย่างนะครับ เปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี อะไรต่างๆ เรียบร้อยนะครับ นี่ แรม สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย นะครับ ซี พี ยู ก็เป็น ไอ ห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เอฟ การ์ดจอก็เป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ คือ test คิว ซี ก่อนส่งให้อย่างดีนะครับ ลูกค้าจะได้เพลิดเพลินเวลาใช้งานนั่นเอง นี่ก็จะเป็นพนักงานที่คอย ช่วย adpok คิว ซี ตลอดนะครับ เนี่ยคอยเช็คว่าพัดลมหมุนเป็นปกติหรือเปล่าครับ เนี่ยเขาก็จะค่อยๆแบบเอาจมูกไปจิ้ม หรือว่าแบบบางทีก็เอามือไปแหย่แบบเนี้ยครับ เนี่ยเขาจะ test นะครับว่าพัดลมหมุนปกติหรือเปล่า ระบายความร้อนถูกต้องหรือเปล่านะครับ นะครับ เนี่ยครับเขาก็จะคอยช่วย adpok หยุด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 ตตตลอดเวลาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเป็นไงบ้างครับ ช่างพัดลมหมุนได้ปกติปะ ไฟ อาร์ จี บี เป็นไง โอเคเปล่า ฮะ โอเคใช่ไหม น่าจะผ่านแล้วเนาะช่างเนาะ โอเคเนาะ อ้าวอ้าวอ้าว ช่างช่างไม่ได้ได้เลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไปโอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้ผมต้องจัดการช่างแล้วเนี่ย รู้สึกว่าทำเกินหน้าที่ไปแล้วนะครับเอาละถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ